ครับ มื้อนี้ก็น้ำท่วมอีกแล้ว ฝนตกเว็น เบิ่งดูครับ เห็นแต่ปลาย พอลอแพแลข้าว ท่วมคักแล้วครับ แต่ปลายพอลอแพแล ฝนตกมาน้ำท่วมทันทีครับ โอ้ย พุ้น ไหลแฮงพร้อม เห็นแต่ปลายพอเลาะแพแล <sighs> กัดเป่งละติ เป่งน้ำออกครับ โอ้ ปลาก็มี ปลา ปลาเข็งน้อย ครับ ข้าวก็งามครับ น้ำก็สิท่วมประมาณสัก 2-3 มื้อก็สิบกแล้ว คันฝนบ่ตกมาอีก ข้าวมันใหญ่ ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ